แล้วแนนทำไงให้มันแห้ง
เดี๋ยวเอามาข้างนอกก่อน
มันใส่น้ำมันป่ะปกติเขาไม่ใส่น้ำมันนะ
บ้า
ผัดอะไรไม่ใส่น้ำมันวะ
เออบ้าปะเนี่ยผัดกะเพราไม่ใส่
พูดดีๆพูดดีๆ
อย่าประสาทเสียเลย
แนนอันนี้ตอกไข่ปะเนี่ย
เฮ้ย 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 ลม ลมเพราะว่าฝนจะตก
ลมบ้าอะไรไม่มีลมกระดิกสักน้อย
ลมแมวเปล่าแมววัด
บ้าใช่ไหม
ไม่
อันนี้ ไม่พวกไอ้นี่วัดผู้เขียนตะปากอะไรเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้
โอ้เขียดตะปาด
เอ้ามันโดดได้นะ
ไม่ใช่แขวนหม้อมันไม่นี่ไม่อยู่ที่
หรือ
ไม่อยากใช้ว่าแม่งก่อนนี่ยะ
ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว
แมว
ไม่ใช่หลอดหลอดเลยติดวัดด้วย
เอาอย่างนั้นเถอะเอาอย่างนั้นเถอะมันอยู่มาตั้งนานแล้ว เรียกนานแล้ว เรียกนานแล้ว
แน่ใช่หรือเปล่า ฮะ เสียงอะไรอ่ะ
ไม่เรารีบทำ
ใครอ่ะ
รีบทำไหม
หลอนนะเนี่ยเอาจริงๆอยู่ข้างวัดด้วยแมว
ชอบพูดไปนั่งหน้าบ้านไป ชอบพูดอะไรที่สนใจโทษ มันว่าแมววัดตัวนั้นอะจำอะ
ใช่เหรอเอาดีๆนะ
มันก็ไปไล่มันตีแมว
ใครจะกล้าไปไล่อ่ะ
ปีศาจ
สมิธเลย
โอ้ยไม่แล้วมั้งแนน
ปีศาจเลย
แต่ปกติกระทะมันไม่เคยมีเสียง
มาก
แมวเห็นอยู่
แน่ใจนะว่าแมวอ่ะ
ไปเลยไปเปื่อยไม่ใหญ่ก็ได้
ก็บ้านแนนอยู่ใกล้วัดน่ะ
ถ้าจังหวะนี้ความเดือดช็อกแล้วตาย
มอสเนี่ยบอกว่าอย่าพูดแบบนี้นะไม่ชอบ
อ้าวเดือดช็อกเป็นไร
แล้วจะพูดทำไม
เป็นไร
หลงเมื่อกี้ตลอด
โอ๊ยฝนจะตก
อยู่แล้วอะเอาแบบว่า เฮ้ย เอาแบบว่าหวานเผ็ดหวานเผ็ดได้ปะ โอ้ยอยู่ไม่ได้แล้ว
เอาเหี้ย เอาเหี้ย
เฮ้ย
เหี้ยเอ้ย
เหี้ยแล้ววะ เฮ้ยว่าแล้วเสียงอะไรตั้งนานแล้ว
เฮ้ยเจ็บคอหมดเลยอ่ะ
วิ่งไปแมงมุมเลย
โอ๊ยเป็นไรอ่ะ
ไม่แสบคอหมดเลยอ่ะ ทุเรศมากหน้าตาก็ทุเรศอัปลักษณ์
แสดงว่าเสียงไอ้คุณต้องลุงป้าหนีเขาใช่ไหมเนี่ย
เมื่อกี้แฟนบอกว่าอะไรนะ ทุเรศมากนะตาคนละ
ไอ้เหี้ยเจ็บเล็บเลย
เดี๋ยวมอสขอท่าเมื่อกี้ใหม่ดิ
เจ็บเล็บเลย
มอสขอท่าเมื่อกี้ใหม่เดี๋ยว
อะไรเมื่อกี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเมื่อกี้แค่ลูกพี่ขึ้นไปทำอะไรมาเนี่ยแค่ตกใจนิดเดียวเองเมื่อกี้เนี้ย
ไม่ใช่
รักมาก น่าเกลียด
ว่าแล้วเสียงอะไรก็แก๊กก็แก๊กมันแปลกๆแล้ว
ขอ replay ท่าแดนเมื่อกี้อีกรอบหนึ่งสิ
ดีนะตะหลิวไม่ลอยอ่ะ
เออ
ตอนแรกที่พวกพี่บอกว่าเมียวัดก็ผมใจตอบว่า
ไม่วัด
ไม่เอาวัดบ่
แก้วัด
เออก็ยังชั่วเฮ้ย
ตลกเหรอ
ไปพอละ
โอ้โหน้ำ
บ้านนี้เขามาทีไรก็เข้าครัวตลอด
ไปชุดจากไหนเนี่ย
ฮะ
อย่าบอกนะชุดนอนอ่ะ
ผมเอาชุดมาจากบ้านนุ้ย
โอ้ย
กินดึกขนาดนี้ทำไม
ชุดนอนด้วยเนี่ย
กินดึกขนาดนี้ทำไมยังหุ่นดีล่ะเธอ
จะไปขายของเนี่ย
เป็นไงเป็นไงขายของอีกทีอ่ะ
เออ
อ้าว
เอาเรามาบ้านเพื่อนไงเราขายของ
นี่ถามทำไมถามคนนั้น
เออ
ทำไมเน้นหุ่นดี
เพราะว่าชอบให้เมียใส่ชุดสวย
เฮ้ย ให้ผีไปเอาไฟเบอร์มาดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจผีซะแล้วล่าสุด
ไฟเบอร์แมมมอสอะไรวะเดี๋ยว แมมมอสไฟเบอร์เอสไง
เออนี่
โอ้
ผัดกะเพราปลาหมึก
งง
ไม่มีกะเพรา
ปิดคลิป
เลอะเทอะ
ก็เห็นก็มีคนน่ะกระโดดขึ้นโต๊ะกินข้าวแล้วนะ
ไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะ
มีผมมีกล้องผมมีหลักฐาน
ไม่มีอ่ะ พี่แค่แบบว่าตกใจบอกเฮ้ยใครวะพอเห็นหันมาปั๊บเลยแม็ก
ไม่แต่ผมเห็นพี่เบ๋อเลยนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครอ่ะ
ไม่มีไม่มีไปดูเถอะ
มีผมเห็นอยู่มองอยู่เนี้ย
ไม่มีไม่มีไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะ
มี แต่มอสนี่ออกไก่เลยนะทุกคน
ปกติ ปกติเขาจะเป็นคนนิ่งๆไม่กลัวอะไรนะ
อันนี้ออกไก่เลย
อันนี้ปล่อยไก่แล้วนึง
ไม่ห่วงเลยอ่ะ
ไม่มันอารมณ์ตกใจเฉย
ไม่ห่วงเลยอ่ะ
แต่จริงไม่กลัวหรอกผีอ่ะ
ไม่เหลือ
กลัวอะไรมากกว่าระหว่างผี
กับเมีย
ถ้ากลัวเมียกลัวผีด้วย
ไม่
<laughs> ฝากไว้ด้วยนะครับคลิปนี้ <laughs> โอเคแค่นี้แหละเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายมีอะไรแล้ว
บ๊ายบาย
ร้อนแล้ว เฮ้ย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 ใจเย็นเฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยทำไมนะ